สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาบริการวิชาชีพนะคะ ที่โรงเรียนนครนนท์วิทยา 4 มีน้องๆกลุ่มนั้น เราจะไปสัมภาษณ์น้องกันว่ารู้สึกยังไง แล้วก็ตอนนี้น้องๆกำลังกินอะไรอยู่ เห็นอะไรแวบๆน่ากินมาก สวัสดีค่ะอู้ตายตายหน้าตานะคะ หน้าตาหล่อเหลากันทุกคนเลยทำอะไรกันอยู่ แก๊งนั้นทำอะไรกัน มาทำไอติมใช่ไหมไอติมจากสาขาอะไรลูก เออโอเค รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง อร่อยอยู่อร่อยอยู่อร่อยอยู่ วันนี้ภาพรวมแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึกก็ดีใจครับสนุกก็ได้เรียนรู้ครับ
สนุกครับ ได้รับความรู้เยอะครับ
รู้สึกดีมากเลยครับ แล้วก็ได้รับความรู้ใหม่ๆด้วยครับ
กำลังกินอยู่เลยค่ะ เป็นไงคะ
อร่อยครับ
อร่อยด้วย
สนุกครับ
สนุกโอเค เราล่ะ เราล่ะเราล่ะ อร่อย
ครับ
ด้วยสนุกด้วย
ครับ
ได้ความรู้ไหมลูก
ได้ครับ
เออ
วิธีการทำไอติมครับ
สนุกครับได้ความรู้ครับผมได้หลายอย่างเลยครับ
เหมือนกันครับ สนุกได้ความรู้หลายอย่างสนุกครับ
และเราได้กระปุกออมสินกลับบ้านด้วยเนาะโอเค
สนุกแล้วก็ได้แล้วก็มีความรู้ด้วยค่ะ
ก็ได้ความรู้ในการปั้นโมเดลครับ การลงสีแล้วก็เงาครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้ให้น้องๆนครนนท์เนี่ยทำกระปุกออมสินรูปหมูค่ะ เพราะว่าจะได้นำกระปุกออมสินเนี่ยไปออมเงินต่อได้
อยากให้น้องนครนนท์นะคะ เข้ามาเรียนสาขาบัญชีกันเยอะๆนะคะ
น้องๆทุกคนก็มีความร่วมมือแล้วก็ความตื่นเต้นในการทำครับก็รู้สึกสนุกดีครับ ตอนนี้ก็บางคนก็ลุกขึ้นเต้นแล้วแล้วก็ทุกๆสาขาก็มาช่วยกัน ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมเงี้ยก็ปอเปี๊ยะมาแล้วก็สาขาการตลาดมีไอติมด้วยแล้วก็ช่วยๆกันครับส่วนช่างยนต์เราวันนี้เราสอนเกี่ยวกับรถออโต้ครับ automatic ก็คือ รถที่ไม่มีเกียร์ก็สอนน้องเกี่ยวกับการเปลี่ยนสายพานการดูวิธีการทำงานของเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ครับผม
ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นรองผู้อำนวยการของโรงเรียน
นครนนท์วิทยา 4 ค่ะ
นครนนท์วิทยา 4ค่ะ วัดบางแพรเหนือนะคะอย่างนี้ค่ะแม่น้อยอยากจะแบบว่าสอบถามความรู้สึกของแม่น้อยในแบบว่ามุมมองของท่านรองผู้อำนวยการของโรงเรียนนี้ว่าแบบว่ารู้สึกยังไงที่ได้เห็นโรงเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์ของเราอะค่ะ
ใช่
ได้มาบริการวิชาชีพให้แก่น้องๆม.3 ปีนี้คะ
วันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ทางวิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์นะคะมาให้ความรู้กับเด็กๆนักเรียนซึ่งตอนนี้เขาเรียนอยู่ม.3 นะคะเป็นการที่ให้เขาได้ทดลองนะคะปฏิบัติงานใน4ฐานกิจกรรมด้วยกันว่าเขาจะได้ค้นพบเมื่อเรียนจบม.3 แล้วเขาจะไปต่อในสาขาไหนดีนี่ถือเป็นกิจกรรมดีๆที่ทางวิทยาลัยนะคะได้มามอบโอกาสให้เด็กได้ค้นพบตัวเองทางโรงเรียนต้องขอขอบพระคุณทางวิทยาลัยเป็นอย่างสูงนะคะที่นำกิจกรรมมาในวันนี้ค่ะ
อุ๊ยรู้สึกปลาบปลื้มใจแทนเป็นตัวแทน
ค่ะโรงเรียนก็ยินดีมากนะคะเด็กเขาได้ปฏิบัติจริงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกตื่นเต้นมีพี่ๆมาให้ความรู้ขอบคุณทางวิทยาลัยนะคะค่ะ
อุ๊ยขอบคุณนะคะ โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมาก